สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมแฟนๆ Dota 2 แล้วก็แฟนๆ OG อย่างผมนะครับ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผม ใน โซเชียลมีเดียนะครับของทีม OGESPORT นะฮะไม่ว่าจะเป็น Twitter นะครับผมหรือว่าจะเป็น Facebook นะครับก็ได้ประกาศนะครับผมเรื่องอันน่าเศร้านะครับสำหรับผมนี่คือเรื่องที่น่าเศร้า เมื่อไม่กี่วันก่อนผมยังพูดนะฮะในคลิปที่เรื่องข่าวลือนะครับว่าไม่มีโอกาสเป็นไปได้แน่นอนนะครับผมที่ OG จะปล่อย 2 ผู้เล่นนะครับผมสุดท้ายแล้วแม่งเป็นจริงนะฮะ OG ก็ได้ทำการปล่อยผู้เล่นนะครับผมทั้ง 2 คนอย่าง saksa แล้วก็ sumail นะครับ King sumail ออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทาง OG นะครับผมให้เหตุผลประมาณว่าแบบอยากมองหาโอกาสทีมอื่นนะฮะที่แบบ นอกเหนือจาก OG นะครับประมาณนั้นนะครับดูแล้วน่าจะจากกันด้วยดีนะครับจากกันด้วยดีนะอันนี้ and we wish you the best in the future นะครับผมคิดว่าพวกคุณเนี่ยจะแบบเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในอนาคตนะครับผมสำหรับแฟนๆ OG Thank you for everything friends นะครับผมก็ จบสิ้นสุดลงแล้วนะครับผมสำหรับเส้นทางทั้ง2ผู้เล่นระหว่าง saksa แล้วก็ sumail นะครับผมรอดูต่อไปว่าทั้งสองคนจะไปอยู่กับทีมอะไรนะครับผมจะเหมือน กับข่าวลือที่เราเพิ่งเสนอไปในคลิปที่ผ่านมาหรือเปล่าก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องเศร้านะครับผมของแฟนๆ OG นะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องดีของผู้เล่นทั้งสองคนนะครับผมซึ่งอยากจะหาโอกาสนะครับผมกับทีมใหม่ๆนะฮะโอเคอาจจะได้ไปเจอทีมที่แบบ ทำให้เขาประสบความสำเร็จมากกว่า OG ก็เป็นได้นะครับผมก็ขอให้ทั้งสองคนโชคดีนะครับผมจะคอยตามเชียร์เสมอเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ